โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับกำปัดกับพ่อก้อยกับแม่ปิงอีกแล้วนะ วันนี้มาทานข้าวที่ไหนเอ่ย แกะกระบัว
แกะกระบัว
ใช่
พากันดัก ค่ะ
พาซันด็อกมาเที่ยวด้วยนะ
ได้เลือกทั้งสองอย่างได้
แล้วก็ นี่นะครับผมเขาจะมีให้เข้าไปดูแกะนะครับผม แล้วก็ซื้ออะไรนะน้อง
เป็นคูปองค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะอ่ะอธิบายหน่อย
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นคูปองนะคะ ลูกค้าท่านละ 90 บาทค่ะ เด็กที่สูงไม่เกิน 110 เซนจะเข้าฟรีนะคะ คูปองนี้ใช้แทนเงินสดในฟาร์มได้เลยค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าใช้ในฟาร์มไม่หมดสามารถเก็บมาเป็นส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่มภายในร้านได้เต็มจำนวนเลยค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตนะ นี่นะครับจะเป็นคูปองแบบนี้ 90 บาทเนอะ
ใช่
กำปั่นถือไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจ่ายเงินให้พี่เขาก่อน นี่เป็นคูปองแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเราไปแลกอาหารแกะแล้วก็อาหารกระต่าย นี่มีกระต่ายด้วยกำปั่นดูดิ
เปิดนะ
เปิดเข้าไปเลย เฮ้ย เปิดเข้าไปเลย นี่เขามีกระต่ายให้เล่นด้วยนะที่นี่นะ แกะกับบัว
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆพ่อด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้โห นี่อากาศร้อนมากเลยเขามานอนพักนะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้เขากินดีกว่ากำปั่น ปั่นเล่นก่อนกำปั่นเล่นก่อน <laughs> กระต่ายโอ้ที่นี่มีกระต่ายดีจังเลยนะครับผม น้องๆหนูๆถ้าใครอยู่ใกล้นะครับผมแกะกระบัวนะ อยู่เส้น นครนายก รังสิตนครนายกนะครับผม แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในคลอง10นะครับไอ้คลอง10นะครับผม เข้ามาโดยประมาณ10 กิโลนะ ลองปักหมุดกันได้เลย เดี๋ยวพ่อก้อยจะปักหมุดไว้ด้วยนะครับผมในคอมเมนต์นะ แล้วก็เพื่อนๆใครสนใจก็ลองเข้าไป search กันได้เลยนะ หรือจะ search ทางGoogle Map ก็ได้นะครับผม พิมพ์ว่า แกะกระบัวนะครับผม ร้านอาหารแกะกระบัว มันมีฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นมันเป็นตัวใหญ่อะนะ
ใช่
โอ้โห หิวมากกำลังกินน้ำอยู่
กุจิกุจิกุจิ
กุจิกุจิ โอ้ มีบริเวณถ่ายรูปเยอะเลย สวยมากเลยดูสิ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นด้วยว่ามีอะไรกันบ้าง เขาได้เห็นก็บอกเขามีแกะด้วยนะ แล้วก็ให้อาหารแกะด้วยนะครับผม อ้าว เรามาถึงบริเวณที่เขาให้อาหารแกะแล้ว นี่ ดูซิมีอะไรบ้าง นี่ มีอาหารกระต่าย แล้วก็มีอาหารแกะ มีให้นมแกะด้วยนะ นู่น แกะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห เข้ามาข้างในแล้ว ดูแกะเต็มเลย ดูเขาร้อนเนี่ย อยู่หน้าพัดลมกันหมดเลย โอ้โห ไปอย่าเข้าไปข้างใน เดี๋ยวพี่เขาเปิดให้
อุ้ยลูกแกะ
แกะ แบะ
อุ้ยทำไม
เข้าไปแล้วกระปัน เร็วเข้ามาข้างในนี้
ลูกแกะอะ
โอ้โหอย่าค่อยออกมาเร็วเร็วเข้ามาเร็วกระปัน
อุ้ยช่วยด้วย
ไปไม่ได้ <laughs> โดนแกะบัง
โดนลุม
โดนแกะลุมตอนนี้รู้มากกำลังจะเข้ามา
อุ้ย เข้ามาแล้วหนึ่งตัว
เอาเข้ามาอยู่ข้างในตวงแล้วไม่เป็นไรตอนนี้ โอ้โหอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็เอาหญ้าให้กิน โอ้โหแกะที่นี่เขารู้มากนะครับผม โอ้โหกระปันโดนแย่งกับมือแล้ว <laughs> ให้ตัวข้างนอกด้วยมันมี3ตัวที่กระโดดเข้ามาได้นะโอ้โหแกะที่นี่สุดยอดเลย โอ
วางไว้ต้รงข้างล่าง
โอ้
จุ๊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 
อากระปัน ให้เลย
อายะอายะ
ว้าวตัวข้างในข้างนอกด้วยตัวข้างนอกด้วยเออ กระปันระวังนะ
โอ้โห เอื้อ
กระปันระวังนะ
อาชิม
โอ้ โอ้ มีไปหมดเลยมี2ตัวนี้ ยังอยู่เป็นเพื่อนกำปั่นอยู่อ่ะให้เขากินเลยเงียบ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 
ให้มันเดินไป
โอ้ดูมันไปนู่นหมดแล้วนู่น โอ้ลุมกันใหญ่เลย
น้อง
เอาสองตัวนี้สองตัวนี้ยังให้กำปั่นยังกินกับกำปั่นอยู่ไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว ให้ตัวที่มันกระโดดเข้ามาไม่ได้ที่ลูก
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เงียบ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  โอ้อร่อยมากเลยครับชาวโลก โอ้ย
ให้มันกินกล้องไปเลยไหม
<laughs> เงียบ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 อร่อยมาก ให้ผมกินด้วยครับให้ผมกินด้วยตัวนี้
ตาดำ
โอ้ ตัวนี้แจ็คสเปโร่ป่ะนี่ให้ผมกินหน่อยผมหิว งับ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  โอเคอย่าไปดูอย่างอื่นว่ามีอะไรมั่งนะครับผมตรงนี้ นี่ มาให้อาหารปลาแล้วโอ้เยอะเลยอยู่โอ้โห โอ้โหปลาที่นี่สุดยอด กระปันจับแน่นๆนะ จับแน่นๆนะระวังหลุดนะ โอ้โหปลาคาร์ฟที่นี่โอ้โหกินดุมากเลยนะครับ งับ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 บีบบีบด้วยบีบบีบด้วย ได้ปะ ไม่ต้องบีบเขย่าเขย่าเขย่าลองเขย่าเขย่าสิ เขย่าเขย่า ออกไปหมดยัง เกือบจะหมดแล้วเกือบจะหมดแล้ว ให้นมปลานะครับผมแต่ข้างในขวดก็เป็นอาหารปลานั่นเองดูให้เข้ามาดูด โอ้โหดูดกันใหญ่มับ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  ว้าว น้ำกระเด็นมับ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  โอ้โหอร่อยมากเลยครับชาวโลกโอ้โห อร่อยมาก โอ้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 อร่อยมาก โอเคอย่าไปดูอย่างอื่นต่อว่ามีอะไรบ้าง อ๋อร้านอาหารปลาเสร็จแล้วแล้วก็มาเดินเล่นกันนี่เขามี playground ให้เล่นนิดหน่อยด้วยนะ นี่ มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกระดกกระเดือง อุ้ยมีสไลเดอร์นี่ด้วยโหอากาศร้อนมากเลยกำปั่น โอ้ มีให้เดินข้างบนด้วยกำปั่นลงไปดูกัน โอ้โหมีรังนกยักษ์ด้วยนะครับ โอ้นี่มีบริเวณเดินไปดูบัวด้วยนะครับผมนี่ เป็น signature นะแกะกับบัวมีแกะแล้วก็มีบัวแบบนี้นี่เขาเป็นบัวพันธุ์ อะไรสักอย่างนะที่แบบว่าใบใหญ่ๆนะนี่โอ้โหสวยงามมาก ไหนกิ้งก่า เฮ้ยไหนดูสิ โอ้มีกิ้งก่าอีโกน่าด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้ฉันคือกิ้งก่าอีโกน่า อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันร้อนเอ้ชาวโลก นี่มีมากระดกด้วยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนว่ามีอะไรกัน
ไปดูอะไรนะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
ลองลงไปดิ
ขอเพลงหน่อย คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
นี่เขามีป้ายบอกคาปิบาร่าตรงไหนเอ่ย
คาปิบาร่า
แล้วก็มีมุมนี้ น่ารักจังเลยมีเก้าอี้ผู้ใหญ่กับเก้าอี้เด็ก
คาปิบาร่า
ถ่ายรูปกันเลยนะคะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
แหม มาเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยตรงนี้ ว้าว ที่ถ่ายรูปแบบนี้ด้วย มีที่เล่นรถด้วยกับปัน โอ้ ดีจัง
คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
เอาไหม ดูไหมมีเต่า ปันมีเต่ายักษ์ด้วย
I don't want to ไม่ดูหมูอ่ะ
โอ้น่ารักไหม
อยากดูหมู
เอาวางไว้ลูกเดี๋ยวให้กิน ปัดนั่งดูใกล้ๆก็ได้ลูกนั่งยองๆอ่ะจับ
หมู
อ้าวน้อง <laughs> น้องเทกระจาดเลย <laughs> เดี๋ยว ใช่ไหม ระวังมันกัดว่า อันนี้เขาอายุเท่ากันหรือว่าเป็นแม่ลูกหรืออะไร
ค่ะใกล้เคียงกันค่ะ <laughs> ค่ะ
อยากเข้ามาดูน้องอาบน้ำเย็นเย็น เย็น
ร้อนอาบน้ำเล่นน้ำทั้งวัน
อาบทั้งวัน <laughs> ดูเอาหัวจมกระบาลดำน้ำแล้ว
แฉะเละไปหมด ดำน้ำ
ดำน้ำแล้ว
ไปจับเขาดิลูกอ่ะมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะลูกค้าถ่ายมุมนี้ไหม
ถ่ายไปให้พ่อดู
นี่หนูไปลูบหัวเขาตรงนี้สิลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป
ปุ๊บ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 ตัวใหญ่ไหมล่ะกระปั่นตัวใหญ่ไหม โอ้ <laughs> นอนสบายเลย สบายเลย อุ้ยปั่นมีสองตัวนะ เดี๋ยวดูปั่นนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก่อนก็ได้ เหมือนกัน
กินด้วย
ฮะ
โอ้โห ลอยฟันเลย
แย่งกันละ กันละนี่อาบน้ำให้น้อง
มีกี่ตัวคะ4ตัวเหรอคะ
อ๋อ
ไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่า
จับให้ครบเลยอ่ะ เข้าไปเลยลูกตัวนี้กำลังเคิมเลย <laughs>
เกาเขาเกาตรงคางตรงหูเล่นได้เลยนะคะ
เกาลูก เกาเกาเกา ตัวใหญ่ไหมอุ้ยนอนลงไปดีกว่า น่ารักอ่ะ
ลูกนั่งตรงนี้หนูถ่ายรูป
น่ารักอ่ะ อุ้ยระวังเดี๋ยวหัวเข้าไปในบ่อลูกนั่งตรงเมื่อกี้แหละ ไง
มันเป็นสี
นอนนอน นอนนอน
ให้น้องเที่ยวไม่เป็นไรอูกวาดตรงนี้เลย
มันนิ่มอ่ะ
ออกมาแล้วนี่ตัวนี้ <laughs> ก็เอาไม่ได้ มู มู
โอ้โห ดู พี่เขาอาจจะไปยุ่งอะไรอ่ะพี่เขาอ่ะ
เงย
สวัสดีลูก สวัสดี อ่ะ
ให้ข้างบนนะ
ให้ทุเรียนด้วยลูก ให้ทุเรียนด้วย
มันจะเลื่อยเลย ให้ทีละอันลูก
ทีละชิ้นได้นะคะ
ให้ทีละชิ้นลูกเอาออกมาทีละต้นอย่างนี้
เดี๋ยวหนูอนุญาตนะคะ
อ่ะหนูทำอย่างนี้ เอออ่ะ
ที่เกี่ยว <laughs> เอาไว้เกี่ยวหญ้าตรงนั้น
อ่ะ ให้ทีละต้นนะลูก
ให้ทีละอันได้นะจะได้ให้ได้หลายๆตัว
ทีละหนึ่งอันหนึ่งอัน
อันนี้จะเป็นส้มๆที่ใหญ่
ส้มส้ม ส้มส้มรอแล้ว
ประมาณ300,000 400,000ได้แล้วใบนี้นะคะแต่ที่เราซื้อมามันจะเป็นไซส์
เอาไปไหนลูกนั่งนี่ <laughs> เดินตามแล้ว อย่าให้เคี้ยวก่อนนี่
ได้ไม่ดูไม่ดูแต่อย่าไปแกล้งน้อง
ไปเลย
ร้อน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 
ร้อนมากโหจับตรงนี้ร้อนมากเลยนะครับ
โอ้
เอ้า เฮ้ยนี่มันคือรังนกยักษ์โอ้โหนี่ตรงนี้มีถ่ายรูปได้ด้วยนะ จะเข้าไปข้างในเหรอคืออะไรเนี่ยลูกนกเหรอ โอ้พ่อนกมาแล้วนะ พ่อนกเอาอาหารมาให้กินนี่ ด็อกเดย์ <laughs>
ไม่เอาเป็นเพื่อนดีกว่า
เอาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เป็นอาหารนะ อ๋อตรงนี้ก็มีบริเวณให้ถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนั้นกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม เดินไปนู้นก่อนแล้วเดินไปสะพานแขวนก่อน โอ้ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ อย่าให้พี่เขาเดินมาก่อนก็ไปให้เขาเดินมาก่อน
พี่เขาลงนะ
ไปเลยนี่คือสะพานแขวน เดินดีๆนะ นี่นะครับผม
อย่า
เฮ้ยมันโยกด้วยนะ เอ้ยกำปั่น เธอจะเดินได้หรือเปล่าเนี่ย
เดินได้
โอ้มีน้ำพุด้วย
ฮึบ
โอ้โห
มันเปียกมากเลยตรงนี้
เปียกนิดหน่อยระวังลื่นนะคะ
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวเราเดินไปทางนั้นโอ้มีโซนถ่ายรูปเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เดินอ้อมไปทางนั้นนะแล้วก็เข้าไปกินข้าวกันไป อ๋อตรงนี้เขามีให้บริการปั่นเรือด้วยนะ เรือน้ำนะแต่วันนี้น่าจะปั่นออกไปไม่ได้นะเพราะว่าบัวเต็มไปหมดเลย โอ้โหแล้วร้อนมากๆด้วยครับวันนี้เดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อนนะ เอาละครับตอนนี้กำปั่นก็กลับมาทานข้าวแล้วนะ โอเคกับข้าวเรามาเรียบร้อยนี่โอ้โห น้ำพริกของพลอยกำปั่นข้าวผัดนะ
เดี๋ยวกดติดตามเป็นกำลังใจก่อน
ก็กินอาหารทั้งวันสบายๆนะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปั่นสตอรี่ด้วยนะ บ๊ายบาย
วันนี้มาชวนเพื่อนๆดูเฉยๆเอาอะไรครับ
เอาแล้วก็ เอาอันนู้นน่ะ เอาซันด็อก